สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี บอกเลยนะคะเป็นของ 4 ชิ้นนะสุดเท่ไม่ว่าจะเป็นอวตารตัวนี้นะคะ หรือจะเป็นดาบ แล้วก็มีอีก 2 อย่างคือปีกรูปเสี้ยวพระจันทร์กับปีกรูปบวกโอ้โหบอกเลยว่าเท่มาก วิธีการเล่นและการทำจะทำยังไง ไปดูกันเลยจ้า เข้ามาแมปนี้เลยนะคะ ตามพี่แป้งมาเลย มันเป็นภาษาจีนนะคะน้องๆ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์แมปไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลย เราไปดูกันเลยจ้า ว้าว เป็นภาษาจีนอีกแล้วบอกเลยว่าพี่แป้งก็อ่านไม่ออกนะคะ ใช้วิธีการสุ่มมั่วเอานั่นเอง แต่หากน้องๆไม่เป็นไรนะ น้องๆอ่านไม่ออกก็ดูตามคลิปพี่แป้งได้เลยนะ รับรองผ่านฉลุยเราก็กดไปเลยจ้า เขามีอะไรให้เรากด เรากดไปเลย นี่นะคะเข้ามาแมปมันก็จะเป็นแบบนี้นะน้องๆบอกเลยว่ามันไม่ยากนะคะ แต่เพียงว่าน้องๆจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งไม่เกินชั่วโมงแน่นอนนะคะ วิธีการเก็บนะคะน้องๆนี้ของนะคะจะมีทั้งหมด 4 อย่างนะคะ ด้วยการที่เราจะเก็บเหมือนเก็บไอตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเนี่ยทั้งหมด 120 ตัวนะคะน้องๆ ตัวละ 1 แต้มนะคะ อันนี้ก็จะ 10 20 40 50 นะคะ ใช้ทั้งหมด 120 แต้มนะน้องๆ วิธีการเก็บก็ไม่ยากเลย และไอตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเนี่ยก็หาไม่ยากเช่นกันนะคะน้องๆ มันก็จะอยู่ในแมปนี่แหละค่ะ สมมุตินะคะน้องๆว่า เอ้ยเราเก็บไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองหาชิ้นๆอื่นได้นะ หากน้องๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปไหนหมดทำไมมันหายากจังเราเก็บไปเยอะแล้ว น้องๆสามารถ refresh ได้นะคะ refresh ไม่ว่าจะเป็น re character หรือออกเข้า map ใหม่นะคะ มันก็จะเหมือน refresh ตัวไอ้ตุ๊กตุ่นเนี่ยให้มันกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ แต่มันก็จะขึ้นใหม่เรื่อยๆนะคะน้องๆ ไม่ยากเลย มันก็จะมีparkour ให้น้องๆนะคะ กระโดดนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ warp ให้เรา warp ขึ้นมานะคะ น้องๆบอกเลยว่าไม่ยากนะคะ ใช้เวลาไม่นานมากนะน้องๆ พี่แป้งก็ใช้เวลาเล่นไม่ค่อยนานนะ นี่เราก็กระโดดไปเก็บตุ๊กตุ่นตุ๊กตากันเลยพี่แป้งก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรหุ่นยนต์เหรอ มันก็คงไม่ใช่แล้วนะอ่ะนี่เราก็ค่อยๆขยับขยับนี่เราก็ได้มาแล้วนะน้องๆ มันยากตรงที่ว่าด้วยความว่ามันเก็บทีละตัวมันจะได้ทีละหนึ่งแต้มอะไรอย่างเงี้ยน้องๆมันก็เลยใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าพี่แป้งว่าของที่ได้มาก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะ เพราะว่ามันสวยมาก สวยมากจริงๆ พี่แป้งยอมรับเลยว่าเออมันคุ้มว่ะ แต่แมปบางทีมันก็เหมือนแมปเล็กกันน้องๆ มันก็เดินได้ไม่ค่อยไกลมากนะคะ เนี่ย นี่จมน้ำแล้ว จมน้ำแล้วจ้าว่ายน้ำขึ้นไปเลยจ้าว่ายจ้า มันก็จะแบบไปได้ไม่ไกลอะค่ะน้องๆ เหมือนสมมุติถ้าน้องๆเห็นว่าเฮ้ยมันมีตัวไกลๆอย่างเงี้ย แต่มันก็ออกไปไม่ได้นะ เหมือนแมปมันติดมันเนี่ย มันมีอยู่แค่เนี้ยโอ้แต่ว่ามันก็จะมีให้เรา warp ไกลขึ้นไปสูงๆ กระโดดขึ้นไปสูงๆ เพื่อไปเก็บน้องตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเนี่ย ได้อยู่นะคะน้องๆ บอกเลยว่าไม่ยากนะ ทำตามพี่แป้งได้เลย ภาษาจีนก็ไม่เป็นไรเราสุ่มมั่วได้น้องๆไม่เป็นไรค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่แป้งจะทำการเก็บนะคะ ทั้งหมด 120 ตัวนะคะ จะไม่เก็บให้ดูแบบยาวๆแล้วกัน มันจะเสียเวลาคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวน้องจะเบื่อพี่แป้งนะ เดี๋ยวพี่แป้งไปเก็บก่อนเด้อ หลังจากที่เรานั่งหลังขดหลังแข็งเก็บไปทั้งหมด 120 ตัวนะคะ เราก็จะไปแลกกันเลยนะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะฉันใช้เวลาเก็บมาสักพักหนึ่งเลย ง่วงก็ง่วงก็ต้องมานั่งเก็บไอ้ตุ๊กตาให้น้องๆดูนะ เราแลกไปเลยค่ะ 10 แต้มนะคะ กดตรงสีเหลืองตรงนี้เลย เขาจะบอกสำเร็จแล้วล่ะมั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ 20 แต้มเด้อ นี่ต่อไปเป็นดาบสวยมาก 40 แต้มคุ้มอยู่ อันนี้เป็นอวตารโอ้โหยได้ครบเซตเลยนะน้องไม่ว่าจะเป็นผมเป็นหน้านะอันนี้ต้องมีแล้ว 50 แต้ม รวมทั้งหมดนะคะ 120 แต้มนะคะ เฮ้ย แต่มันใส่ได้ข้างนอกแมปไหมมันใส่ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูจ้า ว้าวว้าวว้าวเราได้มาแล้วหูไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวหรือลูกบวกดาบนะน้องๆ หรือไม่ก็จะเป็นอวตารนะคะโอ้โหบอกเลยว่ามันขึ้นล่องหนให้พี่ทำไมก็ไม่รู้นะ แต่มันได้จริงๆค่ะ มันได้ครบเซตทั้งตัวเลยค่ะน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นผมหน้าตาบอกเลยว่าของมันต้องมี นี่นะพี่แป้งก็จะใส่ให้ดูว่าเฮ้ยเรามีอะไรอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้แต่บอกเลยว่ามีก็ได้หลังจะได้ไม่โล่งมันก็เทอยู่นะ อันที่สองนะคะจะเป็นแบบพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะน้องๆ บอกเลยว่าใหญ่อลังการงานสร้างมาก โอ้โห ดูแบบดูมีอะไรดูหลังฉันดูแบบดูเท่มี background นี่ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นดาบสีเหลืองนะ บอกเลยว่าใครมาชักดาบเราเราชักกลับแน่นอนโอ้โหโคตรเท่เลยอะ นี่นะคะจะเป็นของ 3 อย่างนะคะ แล้วก็อวตารอีกหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้นะคะน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ บอกเลยว่ามันไม่ยากนะคะ เพียงใช้เวลาเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะ คลิปหลังๆพี่แป้งไลค์น้อยมากเลยน้องๆไม่กดไลค์พี่เลยพี่น้อยใจนะ อย่าลืมแชร์ให้พี่แป้งด้วยและกดติดตามกด sub กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บอกเลยนะคะ ตอนเย็นมีคลิปแต่งตัว0 Robux เท่ๆมาฝากด้วย รอดูกันเลยจ้า5 โมงเย็นนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย